สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ก็นานๆมาไลฟ์ทีนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ สวัสดีวันครูนะครับก่อนอื่น แล้วก็วันนี้ก็มี หนังสือนะครับ สอนวาดภาพเล่มใหม่ล่าสุดนะครับ เรียกว่าเป็นเล่มเป็นชุดที่5นะครับ ชุดนี้นะครับก็จะมีอยู่2เล่มนะครับสำหรับเด็กๆที่กำลังชื่นชอบเลย เป็นการ์ตูนที่เด็กๆกำลังฮิตมากเลยนะครับ ใครทุกคนก็ต้องชอบ ชื่อว่าดาบพิฆาตอสูรนะครับนี่เห็นไหมฮะทุกคนจะต้องแบบอ๋อ นะครับท่านใดที่ยังไม่เคยไปดูนะครับต้องไปดูนะครับ ทีนี้นะครับก็ สำหรับหนังสือสอนวาดรูปนะครับดาบพิฆาตอสูรชุดนี้นะครับก็จะมีอยู่ สองเล่มด้วยกันนะครับเล่ม1แล้วก็เล่ม2ทีแรกก็จะรวมเป็นเล่มเดียวนะครับแต่ก็ มันเยอะมากนะครับจนต้องแบ่งดีกว่านะครับจะมาแนะนำทีละเล่มเลยแล้วกันนะครับก็สำหรับหนังสือนะครับเล่มนี้นะครับก็ จะมีสอนการวาดภาพอยู่6ตัวนะครับก็จะมีทันจิโร่เนสโกะนะครับ เซนิสุแล้วก็กิยู อิโนสุเกะซาบิโตะนะครับนี่คือเล่มที่1สำหรับเล่มที่1นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับนี่อันนี้คือเล่มจริงที่ขายเลยนะครับ ที่ขายเลยนะครับออกใหม่ล่าสุดเลยกำลังได้สัปดาห์เดียวนะครับก็เนี่ยครับเปิดเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีบทนำทักทายนะครับครูบอยกับเด็กๆนะครับ แล้วก็มีสารบัญนะครับ6ตัวว่ามีวาดหน้าไหนบ้างนะครับทีนี้เข้าสู่เนื้อหาเลยนะครับ เข้าสู่เนื้อหาเนี่ยนะครับเนื้อหาเนี่ยส่วนเนี้ยจะประกอบไปด้วย3ส่วนด้วยกันเอาง่ายๆเลยนะครับส่วนที่1มันก็จะเป็นส่วนของการร่างภาพ นะครับส่วนของการขึ้นโครงอันนี้กว่าขึ้นโครง นะครับขึ้นโครงอย่างส่วนที่2ก็คือการร่างภาพ ส่วนที่และส่วนสุดท้ายก็คือการตัดเส้น นะครับนี่อย่างขึ้นโครงเนี่ยนะครับขึ้นโครงเนี่ยเป็นขึ้นโครงกับร่างภาพเนี่ยเป็นอะไรที่เท่าที่ครูบอยได้สอนเด็กๆมานะขึ้นโครงกับ วาดกับร่างภาพเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะครับเพราะเด็กเด็กจะไม่รู้ขั้นตอนนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปของการที่ครูบอยเนี่ยได้มีแรงบันดาลใจในการทำหนังสือสอนวาดรูปเป็นขั้นเป็นตอนนะครับสำหรับการขึ้นโครงเนี่ยครับอย่างเช่นเนี่ยตัวเนี้ยทันจิโร่ตัวเล็กๆตัวเนี้ยครับ แกนเขาเอียงใช่ไหมครับผมจะพูดอย่างเงี้ยอันเนี้ยเหมือนผมสอนเด็กๆที่โรงเรียนเลยครับแกนเขาจะเอียงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวาดแกนเอียงเอียงไปก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาวาดในส่วนของส่วนโครงต่างๆนะครับสำหรับตัวเนี้ยที่เป็นตัวหัวใหญ่ตัวเล็กๆนะครับหรือ เรียกว่าจิบิเนี่ยนะครับเนี่ยหัวใหญ่ๆตัวเล็กๆเนี่ยครับส่วนใหญ่โครงเนี่ยหัวกับช่วงตัวเนี่ยจะเท่ากันเพราะฉะนั้นเวลาครูบอยแบ่งโครงสร้างเนี่ย ส่วนหัวกับส่วนตัวช่วงล่างเนี่ยจะเท่ากันนะครับหัวตัวเท่ากันนะครับ อันนี้คือการขึ้นโครงในเบื้องต้นหลังจากนั้นพอได้โครงปุ๊บเราก็จะวาดแบบหุ่นแบบก้างปลานะครับ ที่เราอาจจะคุ้นเคยแต่ทีนี้แล้ว ขั้นตอนนี้เราวาดก้างปลาแบบมีหลักการนะครับ มีขั้นตอนบอกด้วยว่าตรงไหนก่อนตรงไหนหลังนะครับบางทีก็ต้องก่อนต้องหลังนะครับหลังจากนั้นนะครับพอเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะมาเพิ่มรายละเอียดโดยการร่างภาพนะครับมันก็จะมีในส่วนของใบหน้านะครับครูบอยก็จะเขียนไว้ให้หมดเลยว่าตรงไหนเริ่มก่อนหลังนะครับผมนะครับทำไมถึงต้องหน้าก่อนทำไมหน้าเสร็จก็ต้องเป็นผมแล้วทำไมต้องตาก่อนคือทุกอย่างจะระบุเขียนไว้ในนี้หมดแล้วนะครับ อันนี้คือส่วนที่2แล้วนะครับส่วนของการร่างภาพนะครับขึ้นโครงร่างภาพ นี้ส่วนที่3พอเราร่างไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ ลงเส้นเข้มนะครับลงเส้นเข้มเนี่ยถึงแม้ว่าลงเส้นเข้มมันจะเป็นการลงเส้นตามรอยของการร่างแต่ที่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการ มีวิธีการเหมือนกันนะครับซึ่งเคล็ดลับตรงนั้นเนี่ยครูบอยได้ระบุไว้ในหนังสือไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เด็กๆไปติดตามกันได้นะครับสำหรับหนังสือ สอนวาดรูปดาบพิฆาตอสูรนะครับเล่มที่1และเล่มที่2นะครับเป็นตัวละครหลักนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะทุกๆหน้าก็จะมี การลงเส้นเข้มของทุกๆตัว นะครับเห็นไหมฮะมีตัวหนึ่งมีประมาณ16ถึง21ขั้นตอนนะครับแต่ละตัวนะก็อยู่กับความยากความง่ายนะครับ เนี่ยเสร็จทันจิโร่17ขั้นตอนนะครับ แล้วก็จะมีการแรงเงาด้วยนะครับ พอวาดเสร็จเนี่ยนะครับมันก็จะเสร็จบางตัวเนี่ยก็จะเสร็จที่ลายเส้นเฉยๆนะครับและทุกตัวเนี่ยก็จะจบที่การแรงเงามีเส้นการแรงเงาบอกให้เรียบร้อยว่าเราต้องแรงเงาจุดไหนบ้างนะครับน้ำหนัก ลักษณะของเส้นนี้เป็นอย่างไรนะครับ โอเคตัวที่2เนี่ยครับ เหมือนกันนะครับ การทำโครงสร้าง2การร่างภาพ3การลงเส้นเข้ม ตัวนี้ก็เป็นเนสโกะนะครับ เป็นตัวเอกของเรื่องแต่เป็นน้องสาวนะครับเป็นน้องสาวที่พี่ชายเนี่ยจะต้องดูแลนะครับ ต่อไปนะครับตัวที่3ก็เป็นเซนิสุนะครับ เซนิสุ ตัวนี้ก็เป็นตัวขี้แยขี้ขลาดแต่ว่าด้วยความจำเป็นในบางอย่างนะครับ ทำให้เขาจะต้องแบบ เก่งขึ้นมานะครับ สวัสดีครับใครเอ่ยอ้าว สวัสดีนะครับสวัสดีเจ้าเจียงใหม่นะครับ <laughs> คือเป็นเพื่อนกันในเฟซนะครับ ดูไลฟ์กันไปดูไลฟ์กันมานะครับแต่เพิ่งมารู้ว่าเอ้า แย่ละอยู่เชียงใหม่ เสือกำแพงนะครับหนุ่มเสือกำแพงนะครับ นะครับก็ตัวที่3จะเป็นเซนิสุนะครับกิยูนะครับนะฮะกิยูหนุ่มหล่อนะครับประจำเรื่องนะครับ สุขุมนุ่มลึกนะครับมาเท่นะครับเก่งด้วย17ขั้นตอนไปแล้วนะครับยังไม่จบ18ขั้นตอนนะครับต่อไปตัวที่4อินโนสุเกะนะครับ นี่หมูป่าบ้าพลังนะครับ อันนี้ผมจะเปิดให้ดูทุกๆหน้าเลยนะครับ เราจะได้รู้ว่าในแต่ละหน้าเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับแต่ ผมบอกเลยว่าเคล็ดลับสำคัญเนี่ยมันจะอยู่ที่เรื่องของการบรรยายนี่มากกว่าแล้วก็ลำดับการวาดมากกว่านะครับ ซาบิโตะนะครับ นี่หนุ่มครึมๆหล่อๆนะครับตัวนี้ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ในเรื่องนะครับแต่ก็ ไม่วายความเป็นห่วง ของทันจิโร่นะครับแล้วก็เห็นแววก็เลยตัววิญญาณเขาเนี่ยก็จะมาก็มาฝึกให้ทันจิโร่นะครับนะฮะคือแต่ละตัวมี character ที่มันน่าสนใจมากเลยนะครับ แล้วก็น่าสนุกมากเลยนะครับ เสร็จละ6ตัว นะครับง่ายๆความจริงผมเรียงลำดับขั้นตอนเนี่ยไว้เยอะมากตั้งแต่เป็น17ขั้นตอนนะครับตัวนี้ซาบิโตะได้กี่ขั้นตอนเลย ซาบิโตะ เอา22เนี่ยนะครับเนี่ย22ขั้นตอนด้วยกัน ความจริงนี่คือขั้นตอนที่23นะหน้านี้กับหน้านี้ไม่ใช่ซ้ำนะครับหน้านี้เป็นหน้าที่ลายเส้นเสร็จ แล้วก็หน้านี้ก็ ลงแรงเงาสังเกตไหมฮะดูสังเกตที่ตาหน้ากากก็ได้ เห็นไหมฮะ นี่ แล้วก็ สุดท้ายนะครับหน้าสุดท้ายก็จะเป็นคล้ายๆภาคผนวกครับที่มันจะรวมรูปภาพ นะครับตรงนี้เอาไว้ดูรวมนะครับไม่ต้องเปิดไปเปิดมา รวมไปเลยนะครับว่ามันมี ตัวไหนบ้างในเล่มนะครับ จบเล่มที่1นะครับ อันนี้ก็คือตัวเล่มจริงๆที่เอาไว้จำหน่ายเลยนะครับ รวดเร็วเลยกันนะครับในเมื่อผมอธิบายโครงสร้าง ลำดับขั้นตอนในการวาดภาพเล่มที่1แล้วเนี่ยก็จะแนะนำเล่มที่2อย่างรวดเร็วเลยนะครับชิโนบุนะครับ เคียวจูโร่ นะครับ ซาคอนจิมาโกโมะนะครับ คานาโอะและคานาเอะนะครับ นี่ตัวละครหลักมีครบเลยนะครับ นี่สารบัญ ขึ้นโครงร่างภาพสุดท้ายเส้นเข้มเห็นไหมฮะ3ขั้นตอนหลักๆนะครับใครเคยมาเรียนกับครูบอยนะครับก็จะมี3ขั้นตอนหลักๆนี่เลยไม่ว่าจะเป็นภาพอะไรนะครับเคียวจูโร่นะครับมาอยู่ที่เล่ม2นะครับตัวละครเด่นมาก ในภาครถไฟแห่งนิรันดร์นะครับ มูวี่นะครับนะฮะ นี่ ซาคอนจินะครับ อาจารย์คนแรกนะครับ เนี่ยฮะชายอยู่ในหน้ากากนะครับ ดูลึกลับมากเลยนะครับ มาโกโมะนะครับนี่มาโกโมะก็เป็นศิษย์คนหนึ่งของซาคอนจินะครับ ซึ่ง ก็มีบทบาทในช่วงที่ทันจิโร่เนี่ยเข้าไปฝึกวิชาในช่วงแรกๆนะครับ นี่นะฮะ คานาโอะนะครับ คานาโอะ คานาโอะนะครับ และจบท้ายด้วย คานาเอะนะครับ คานาเอะเห็นไหมฮะ โอ้คนนี้สวยนะเนี่ย นะครับคานาเอะ มีประวัติด้วยนะครับมีประวัติการตัวละครต่างๆด้วยนะครับ โอเคคานาเอะ เห็นไหมฮะ เพราะว่าในส่วนของหน้าเนี่ยก็จะมีการแนะนำการวาดตาด้วยนะครับสำคัญตานี่คือการบ่งบอกอารมณ์นะครับของภาพนั้นๆของตัวการ์ตูนนั้นๆนะครับ นี่นะครับคานาเอะคานาโอะสุดท้ายก็เป็น รวมภาพนะครับ ที่แรงเงาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ้าวละ เสร็จเรียบร้อยนะครับ หนังสือดาบพิฆาตอสูรเล่มที่1กับเล่มที่2นะครับแล้วก็เนื่องด้วยเด็กๆพิเศษสำหรับเด็กๆนะครับก็จริงจะ พิเศษในตั้งแต่ ช่วงเด็กๆวันเด็กละนะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะครับมันก็เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับซื้อ2เล่มวันนี้นะครับ2เล่มวันนี้ความจริงเล่มละ99 บาทไม่แพงเลยนะครับสำหรับวิชาที่เราจะสามารถเอาไปวาดได้ต่อได้ให้รู้เคล็ดลับให้เก่งขึ้นนะครับ99 บาท1เล่มทีนี้ถ้าซื้อ2เล่ม ก็จะแถม นะครับก็จะแถม paper craft นะครับนี่ paper craft ทันจิโร่นะครับ ผมครูบอยก็จะแยกนี่เลยนี่เห็นไหมกังหันน้ำมีคือจะแยกชิ้นส่วนไว้ให้เด็กๆก็ ไปตัด แล้วก็เอาไปตัดแล้วก็เอาไป ประกอบนะครับซึ่ง พอประกอบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับตัวก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมฮะตัวใหญ่นะครับไม่ใช่ตัวเล็กนะครับตัวใหญ่เลยนะครับนี่คือทันจิโร่ ปราณวารีนะครับลำดับที่ถ้าไม่ตายลำดับที่2กังหันน้ำนะครับ แล้วก็ ทีนี้เนี่ยก็จะมี วิธีทำด้วยนะครับ ในเนี้ยจะไม่มีวิธีทำเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้เข้าไปที่เพจศิลปะกับครูบอยเนี่ยนะครับแล้วก็เลื่อนไปประมาณตรงเนี่ยครับตรงที่ขายตรงเนี้ยนะครับแล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เนี่ยนะครับโพสต์นี้นะครับ แล้วก็จะมีคลิปการทำขั้นตอนไหนเอ่ย คลิปทันจิโร่นี่ เห็นไหมฮะ คลิปการทำทันจิโร่ก็เปิดไปเลยครับ นี่เช็คชิ้นส่วนก่อนนะครับชิ้นส่วนขาด มารับได้นะครับแต่จะไม่ขาดนะครับแต่ถ้าเกินแต่ถ้าไม่ใช่ถ้ามันเสียเนี่ย ติดกาวผิดอะไรเงี้ยมารับได้ที่ศิลปะครูบอยที่พาทิพย์เลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะ แล้วก็เราก็วาดไปถ้าก็เราก็ติดไปนะครับเนี่ยนะฮะ ทำไปได้เลยจนสุดท้ายก็กลายเป็นทันจิโร่นะครับมีวิธีทำครบมีการบรรยายครบนะครับ โอเค สุดท้ายนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับหนังสือสอนวาดภาพนะครับ ดาบพิฆาตอสูรเล่มที่1และเล่มที่2นะครับมี12ตัวละครหลักในราคาเล่มละ99 บาทด้วยกันนะครับโอเคนะครับส่งทางไปรษณีย์เพิ่ม30 บาทนะครับ นี่ไม่แพงเลย ส่งทั่วไทยเลยนะครับวันก่อนก็ส่ง ปัตตานีก็ส่งนะครับวันก่อนแม่ฮ่องสอนก็ส่งนะครับส่งเยอะละนะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ถ้าสำหรับพรุ่งนี้นะครับสำหรับพรุ่งนี้ผมเอาไป วางที่พันทิปด้วยนะครับพันทิปพลาซ่าเชียงใหม่นัดรับได้นะครับเล่มละ99 บาทซื้อเล่มเดียวก็ได้ซื้อ2เล่มก็ได้หรือเล่ม1ก็ได้เล่ม2ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆขออนุญาตแนะนำหนังสือนิดนึงนะครับสำหรับ สิ่งดีๆนะครับในช่วงที่ work from home นี้นะครับโอเคครับก็วันนี้ไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับก็ ฝากหนังสือด้วยนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาด้วยนะครับผมพอดีกล้องอยู่ข้างบน ขอบคุณมากครับขอบคุณมากทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับ